สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยพอสไหวพารวยครับ ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเพชรไก่ย่างร้านส้มตำนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม อ่ะเมื่อนี้กามาฮอด มาถึงแล้วนะครับมามาย่ำโค้งสุดท้ายพ่อเพชรเพิ่นว่าเพิ่นฝัน อ่ะคักนะครับเนาะ ซีเน้นให้ว่าท่าน สามตัวสองตัวนะครับ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่า อ่าฝั่งเตากลัวตองวดเพิ่นก็ได้มาแล้วครับ บัดนี้ก็เลยสิมาย่ำเพิ่นสิวงกลมให้ตัวใดเนาะครับเนาะ ไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสีเว้าสู่ฟังครับ ร้านส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง บ้านพ่อเพชร ยางซองครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า ก่อนสิเข้าไปชมคลิปของพ่อเพชร เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะพานนะครับเนาะ ท่านมาขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยด้วยครับเด้อ ไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสิเว้าความฝันสู่ฟังเนาะครับเนาะ ครับเมื่อนี้ว่างพอดีครับกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ สิพาไปเอาโชคลาภกับพ่อเพชรครับ เอฟ ซี ครับไปไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อเพชรอ้าวพ่อเพชรร้านไก่ย่าง
สวัสดีครับสวัสดีแอดมินสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามพ่อเพชรไก่ย่างนะครับ
ครับ
ครับผม
อ่ะ
ตาม โค้งสุดท้าย
ครับ
ของพ่อเพชรวันนี้ครับนะครับเนาะ สิฟันธงไห้สิวงกลมไห้ตัวใด
อ่า
ไปฟังพ่อเพชรเพิ่นที่บอกสู่ฟังว่าฝันอีหยังแน่หลังจากปล่อยชุดแรกออกไป
อ่า
ฝันดีขนาดใดเนาะครับเนาะ อ่ะเป็นจังไดล่ะพ่อเพชรฝันจังไดแน่ล่ะอ่ะที่ ตั้งแต่ปล่อยเหล็กชุดแรกออกไป
ก็ แต่ไป
ฮ้อนฮ้อนหนาวหนาวบ่
อัน ไม่ มันก็สิบ่แม่นอยู่บ่ฮะ
เออ เออ
มันสิ <coughs> ฝัน ว่าได้เอารถไปแก้หมูอยู่เด้
โอ
โอ้ตัว
้
ไปซื้อหมูบ่
บ่คือฝันบ่บ่ไปพูดละขี่ขึ้นไปเอาเทิงผู้
โอ้
โอ้
ขี่รถขึ้นไปเอาทั้งผู้
แม่น
ไปซื้อหมูทั้งผู้มาเฮ้ยยังไง
มันได้หมูเทิงผู้พุ่นละ
โอ้หมูป่าตี
อืม
โอ
แกใส่รถมาตี
้
อืมเขาเจ้าเขาเจ้า
เขา เขาเจ้าบอกไปเอา
เขาเจ้าบอกไปเอา
โอ้
เขาเจ้าหามาใส่รถให้
เขาโต
ครับ
อืม
หามขึ้นเทรถเลย
แม่น
ปาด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 เอาบันเดสิได้
เจ้าหามขึ้นมาใส่รถให้
โศกไงเพิ่นว่า
อืม
หมูปลาตกง่ายผู้นี้
ฮะ
โอ้โห
หมูปลาตกง่ายผู้นี้
เต้ เป็นร้อยโลพุ่นที
อ๋อบักกะไก่เคียงพุ่นละ
โอ้
<coughs>
โอ้โตโตโต
ประมาณ <coughs> ประมาณ เอ่อ พุ่นละ ไก่ไก่เครื่องร้อยอยู่ดอก
ตี
อืม
หกสิบเจ็ดสิบพุ่นละตี
อืมหกสิบกว่าโลนี่ละ
หกสิบกว่าโลพุ่นตีโอ้โต
อ่าประมาณหกสิบกว่าโลนี่ละ
อืมหมูตัวนั้นน่ะ
อืมหกสิบสี่หกสิบห้าโลนี่ละ
โอ้ตี
ประมาณนั้นละ
โอ้โต จับโยนใส่รถตึมเลย
อืม
เอ้า
หามขึ้น ใส่รถ
อืม
<coughs> นี่แล้วรถคันนี้แหละเนี่ย
โอ้
โอ้โห
รถคัน
ขั้นไหน
อ่าทะเบียนสองหนึ่งสามเนี่ย
โอ้โต
โอ
เออ
ง้วดที่แล้วกันนี่ตัวธนา
อ่ะ
นี่แหละคัน
สองหนึ่งสามตัวนี่
แมนเพราะ
อืม
มันน้ำออกอยู่บ่เหรอ
ว่า
เออ
<coughs> เอ่อ ฝันตองว่าเนี่ยมันฝันว่าเด็กหน่อยมั้ง เขาหามเด็กหน่อยมั้งบอกว่าหิวเขาเห็นบ่
โอ้
หิวเขา
ขอกินข้าว
เออเลี้ยวเห็นผมเลี้ยวเห็น
เออแข้งแข็งยังมาดิ
หิวข้าวหิวข้าว เออ
อีพ่อขอกินเขาแน่มาดิ
เก่าเขาให้กินเออ
อืม
เอาเขาให้กิน
เออ
เด็กหน่อยพวกยัง
อืม
หืม
เออ
เอายังมีเสียง แสก
เออ
เออ
กูจะฟังกูจะฟัง
เออเออพูดพูด
พูดถาแปะ
พูดแต่แปลให้เออโอ้นั่นเด้
โอ้
อืม
เอา
เออเอา
เอานั่นแหละคือ <coughs> หลังจากที่ฝันฝันไอ้
อ่าตั้ง เออ
ช่วงตองวดเนาะ
เออเด็กหน่อยมาขอกินเขาวแล้ว
ฝันว่าเด็ก อ่า เด็กน้อยขอกินเขามีผู้ชายสองคนหาม
ครับผม อืม
หาม
อ่า
กะ จัง เอามัน ฝันมางวดนี่มันก็ ฝันว่า เขาบอกขึ้น ไปเอาหมูเขาเสียหมูให้
อืม เออ
ก็ขี่ขึ้น กลับไปก็มาอยู่นั่นละ
โอ้
ขี่
รถคันเนี่ย
ขี่อ้อม
เออ
หาหมูพุ่นอ่ะ
เออ
สุดเลยเด้อ
โอ้โตอืม อืมว่าอ้อมไปอ้อม
บนสุดเลย
บนสุดเลยบ่
แมน
ปัดโทษ
ยอดผู้เลยจี
ยอดผู้เลยบนสุดเลย่
ที
ป่า
แสดงว่ามันเป็นเลขบนทีเดียวนี้
อ้าว
เฮ้
<laughs>
อืม
ทะเบียนรถคันเนี่ย
กะ <coughs> บ่หูกันคือ
อืม
ขึ้นไปเอาหมูน้องพระเจ้าอยู่
อืม
อยู่เทิงภู
เออยอดผู้พุ่นละ
ยอดภูเลย
สูงสุดเลย
สูงสุดของป่าเลย
เออปลายดองแดงเลย
แมน
โอ้ครับ
พุ่นเด้ออยู่พุ่นเด้อท่าน
อืม
ผู้ชายผู้หนึ่ง
บอกทางขึ้นไป
แลนบอกกันพุ่นเด้อพุ่นเด้อ
เออ ว่าไปกะขี่หากลับไปก็มาจั่งซั่นบ่
อืมที่วนหาจนเห็น
โอ
จน้เห็นมองพุ่นละ
เออมองเขาเจ้าเอาไว้หุ่นละติ
เขาเจ้าหามาพุ่นละ
อื
แม่น
ม
เห็นว่าอ๋อมาพอดี
ได้บ่บัดนี้หมู
ได้ตัว
โอ้หามขึ้นรถเลยติ
หามขึ้นรถตัวตัวผมใหญ่หนึ่ง
โอ้ ริ้วริ้วริ้วลงมาเลย ได้หมูแล้ว
หมูก็สิประมาณจักหกสิบสี่หกสิบห้าโลนี่ละ
โอ้เพิ่นเว้าติ
ประมาณนี้ละ
เออยินเสียงเว้ากันติ
แม่น แม่น
อืม
ประมาณนี้ละ
อืม เลยได้หมูแล้วก็ได้ฟ้าวเลยติ
เอา
อืม เอ้าพ่อเพชร
แต่ว่าเลขมันสิบ่หนีจากตัวเก่าดอกผมว่า
โอ้
อยู่วนวนเวียนเวียนอยู่
เอองวดที่ผ่านมาบางหันติที่ปล่อยไป
อัน บ่ที่ฝันตองวดไหม
ที่โอ้
มันเกี่ยวของกันไหม
เออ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 
แม่นบ่
เออแมนแมนแมน
กะ
อืม
ฝันว่าจะไปเอาหมูนี่หมูมันก็วิธีขาแม่นบ่
แมนแมนเออ
เออแม่น
หมูตัวเดียว
เออ
กะงวดที่ให้ฟังหนึงก็ไอ้ตองวดนี่มันก็ที่ที่ที่ให้ออกคลิปไปนะ
เออ
ใส่ละเลขอยู่ใส่ละเอาเออเอามาเบิ่งกันนะมันลืม
นี่แล้วนี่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  เอาเอาเบิ่งรูปแมนบ่นี่อืม
เออเนี่ย
เออ
ก็มีผู้ชายสองคน
เออ
เห็นบ่
เออแมน
เออมีผู้ชายสองคน
เออหามเด็กน้อยมา
กับหามเด็กหน่อยผู้หนึ่ง
อ๋อ
หามเด็กหน่อยผู้หนึ่งก็เป็นสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งนี่มันบ่หนึ่งสี่นี่มันบ่
อืม เออ เออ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 
ยังว่า
อืม
อันนี้ อันนี้
อืม
เนาะ
เออ
อันนี้เลขมันมันก็สีออกมา
เออ
อันนี้ทะเบียนรถที่ขี่ขึ้นไปเอาหมู
ที่ ขี่ขึ้นไปเอาหมู
แม่นที่
อืม
ขั้นขั้นที่ขี่ขึ้นไปเอาหมู
เออเออ
อ่า
มันก็เลขใกล้เคียงกัน
ครับ
เอ้าอันแรกนี่มันมีสองสี่หนึ่งทะเบียนรถนี่ก็สองหนึ่งสามตัวนี่
อ่ะ
อ่าแม่น
โอ้ที่พ่อเพชรเลยว่ามันมันต้องอยู่นี่แหละเป็นวะ
ก็ ครับนั่นแหละ
อืมเอาเอฟซีเบิ้งคักๆครับ
เอาลองไปเสี่ยงดวงเบิ่งเด้อ
เอฟ ซี ครับผม
เนาะ
อ่าเบิ้งคักๆเบิ้งคักๆครับ เอฟซี
บัดหาเพิ่นให้โชคเพราะว่าเพิ่นบอกขึ้นไปเอาหมูนะ
ครับผม เออ
โอ
เห็นบ่
หมูกะหนักหกสิบสี่โล
้ อ่ะ
อืมแม่น
โอ้เพิ่นว่าหนูหมูนี่ก็ประมาณหกสิบสี่โลวะดิ
ครับ
ก็เลยตัดสองตัวออกให้ทั้ง เอฟ ซี มีหนึ่งสี่สองสี่
อ่ะ
สองหนึ่งหกสี่หมูหกสิบสี่โลเลยครับ เอฟ ซี ครับผมบ่บ่ได้ตัดแต่สองสามออกเนาะกับตัวใดล่ะกับสี่ห้าเอาว่าเป็นยังครับ เอฟ ซี ตัดเอาอยู่หันหลักครับ เอฟ ซี ครับผมนะอ่าโอ้แขกกลับมาพอดี
อืม
นะครับ เอฟ ซี ครับผมได้แขกกลับมาพอดีอ้าวจะฝ้าวด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม
อืม
ขอจะกี่สิบวิ <laughs> เพราะเวทมันใจตัวนี้บ่เนี่ย
เออไม่น่าจะเป็น สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืมมักตัวนี้ติ
ครับ
โอ้เอากลับเอาเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมมาหันหนึ่งสี่
อืม
อ่า
เอฟ ซี กลับเอา
นี่แหละ
อืมสองสี่หนึ่งก็มีแล้วเนาะ
หนักตัวนี้แหละ ครับ
อืม
นี่แหละ
อืม
หนักสี่หนึ่ง
เออ
หนึ่งสี่นี่แหละ
เออตัว
ตัวเดียวกันเนาะ
ครับผมอืม
กับอย่าลืมได้อตัวนี้เด้อเพราะว่าขี่อยุวัดขึ้นเลยนี่
เออ เออขี่อ้อมไปอ้อมมาเมื่อขึ้น
อ่า แม่น
อืม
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 ขั้นออกอยู่ในสองตัวนี้ก็แสดงว่าถือ
อืมอันนี้
ขั้นออกสามตัวก็แสดงว่าถือโอ้แม่นอยู่เนาะสามตัวเนาะลืม
แม่น มีน้ำหนักหมู
อืม โอ้น้ำหนักหมูหกสิบสี่กิโล
แม่น
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผมพอเพชรเพิ่นย้ำแล้วนะครับเด้อวงกลมให้พร้อมเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่ะฝากถึง เอฟ ซี ท่านไว้ล่ะครับโชคดีทุกผู้ทุกคน
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โชคมันมานทุกท่านครับสวัสดีครับ